โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ ยู ฮู ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เช้าวันนี้นะคะ คุณครูตุ๊กตาชวนเด็กๆค่ะ หยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่น พร้อมกับสีนะคะ ที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านค่ะ สีเทียนก็ได้นะคะ สีไม้ก็ได้ค่ะ วันนี้คุณครูชวนเด็กๆ มาวาดภาพง่ายๆ สนุกๆกันนะคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะมีอุปกรณ์นะคะ สีเทียนค่ะ กระดาษสีขาวนะคะ วางกระดาษเป็นแนวนอน วันนี้คุณครูตุ๊กตาชวนเด็กๆ วาดภาพกันค่ะ เลือกสีที่เด็กชอบได้เลยนะคะ ครูตุ๊กตาขออนุญาตเลือกสีแดงค่ะวันนี้นะคะ สีเทียนสีแดงค่ะ หยิบขึ้นมาได้เลย ให้เด็กๆนะคะ วาดวงกลมๆค่ะ วงกลมหนึ่งวง จากนั้นเองใส่ดวงตา ใส่จมูก และใส่ปากค่ะ เป็นรอยยิ้มเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ เปลี่ยนสีนิดนึงค่ะ ขีดเส้นไปรอบๆวงกลมค่ะ เปลี่ยนสีบ้างก็ได้ เอ๊ะ สีเขียว หยิบสีน้ำเงินมาเป็นเพื่อนสีเขียวค่ะ หยิบสีน้ำตาลเล็กน้อย ขีดไปรอบๆ จากนั้นเองเด็กๆคะ เรามีแป้งโดอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ สีส้มกับสีเขียว เราทำอะไรกันต่อดีนะ ทำอะไรกันดีนะ เด็กๆคะ หยิบแป้งค่ะ แบ่งแป้งสี สีส้มก่อนก็ได้นะคะ แบ่งแป้งมาเล็กน้อยค่ะ คลึงกลม คลึงแป้งปั้นคมอีกแล้ว เอ๊ะ แล้วจะเกี่ยวอะไรกับรูปภาพนี้นะ คลึงกลมค่ะ คลึงให้เป็นเส้นก็คือการเดินหน้าถอยหลังค่ะ ทรงกลมก็จะกลายเป็นเส้นยาวๆใช่ไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ยาวขึ้น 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 ยาวค่ะ เด็กสามารถใช้ทั้งสองมือของเด็กๆได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จับเส้นของแป้งโดมานะคะ ของแป้งโดมานะคะ ลองแบ่งแป้งมาค่ะ ดึงตึ๊ด ลองวางไปค่ะ แทนการใช้สีเทียน เห็นไหมคะ เหมือนแสงของอะไรเอ่ย เด็กๆพอมองออกไหมคะว่าเราวาดภาพอะไรนะ เราก็ประกอบโดยการใช้แป้งโดมาตกแต่งค่ะ เพิ่มสีเขียวของเรานิดนึง แบ่งแป้งมาเล็กน้อย คลึงแป้ง คลึงแป้ง ปั้นกลม คลึงเป็นลักษณะแท่งค่ะ เดินหน้า ถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลังค่ะ คลึงจากทรงกลมก็จะกลายเป็นเส้นยาวขึ้นค่ะ จากหนึ่งมือของเด็กๆ ก็จะกลายเป็นสองมือที่แข็งแรงของเด็กๆ คลึงแป้งให้เป็นเส้นค่ะ เส้นยาวขึ้น ยาวขึ้น เราสัมผัสถึงความนุ่มแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเอง แบ่งแป้งมาค่ะ ดึงออกมา ลองวางเป็นแสงของดวงอาทิตย์ค่ะ สั้นบ้างยาวบ้าง แล้วแต่เด็กๆจะลองตกแต่งดูนะคะ จากนั้นเอง เราก็จะมาชมผลงานกันค่ะ พี่พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ค่ะ เด็กๆนะคะ ลองใช้สี วาดวงกลม เติมหน้าตาของดวงอาทิตย์ เติมแสงของดวงอาทิตย์ และใช้แป้งโดเป็นส่วนประกอบนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ลองทำแล้วส่งภาพมาให้คุณครูนะคะ บ๊ายบาย